ครับสวัสดีครับเพจจ่าฤทธิ์นะครับวันนี้นะครับเพจจ่าฤทธิ์นะมีของที่ทุกคนตามหานะครับคือตัวจี้โลหะไม่ร้องนะครับแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับตัวนี้นะครับ ลูกใครก็ได้นะครับใช้ลูกใครก็ได้เพียงใช้แค่ฝากระจานเรานะครับ จะหนีได้เล่นได้ทั้งหน้าลายและสี่ส่งเอี่ยวนะครับ ตัวฝาลักษณะใต้ฝาจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดที่พิจารณาดูแล้วใช้วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับว่าตัวท่านเองจะสามารถเล่นได้ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาใบละ 2,500 บาทนะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจานนะครับเป็นจานที่เราปูน้ำยาไปแล้วนะครับจานเนี่ยจะสวยมากมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับเราปูน้ำยาไปแล้วนะครับ ตัวจานเนี่ยจะข้างนี้นะครับจะซอฟคือ เวลาที่ลูกพลิกเนี่ยนะไม่มีเสียงแต่ข้างนี้ จะมีเสียง จานนะครับตัวนี้จะปูน้ำยาไว้ให้ไม่ได้ยินเสียงนะครับเวลาลูกพลิกนะครับจะมีแค่ตรงช่วงนี้เท่านั้นนะครับ เวลาวิธีการเล่นนะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเล่นให้ดูก่อนนะฮะ ลองเม็ดเดียวนะครับอันนี้ลองเม็ดเดียวก่อน ว่าเราเขย่าแล้วสมมุติเราเขย่าเต๋า เราเขย่าแล้วนะครับสมมุติว่าเนี่ยเราเขย่าปึ้งนะครับลูกนี้นะจะไม่เต้นนะครับแต่อีก2เม็ดจะเต้นสมมุติว่าเขาแทง6สูงเต็ง6นะครับเราก็เปิดไปให้เป็นเอี่ยวได้เลยนะครับแค่เลื่อนจานเล็กน้อยแค่นี้นะฮะแล้วเปิดเห็นไหมครับเป็นเอี่ยวแล้วนะครับ เป็นเอี่ยวแล้ว ทีนี้ผมจะลองเขย่า3เม็ดเสียงเนี่ยจะสวยเพราะธรรมชาติมากนะครับเสียงสวยเพราะธรรมชาติแล้วบางท่านถามว่าเทได้ไหมเทได้นะครับเทได้แต่ต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับ อันนี้ครอบ เขย่าเห็นไหมครับเสียงเพราะมากนะครับเปิดให้ดูก่อนนะครับเป็น5 4 2เราไม่รู้ว่าอีก2เม็ดเป็นอะไรไม่ต้องรู้หรอกครับ2หนีได้เม็ดเดียวก็ตายแล้วนะครับบางท่านบอกรีโมทราคาสูงแนะนำตัวนี้เลยนะครับฝาเหยียบนะครับดูนะฮะ5 4 2ให้ลอง5 4 2ถ้าเขาแทงเอี่ยวเต็งนะครับเราจะเปิดให้เป็นบนนะครับแค่เลื่อนแค่นี้นะครับดูนะฮะเปิดให้เป็นบนเห็นไหมฮะเป็นบนแล้วนะครับเป็น6แล้วนะครับ ถ้าเราจะเปิดให้เป็นล่างดูนะฮะจะเปิดให้เป็นล่างนะครับเปิดนะครับเนี่ยเปิดให้เป็นล่าง เป็นเอี่ยวเลยเห็นไหมฮะหนีเม็ดนี้เม็ดเดียวนะดูให้ดีนะหน้าลายก็เล่นได้สี่ตรงเอี่ยวก็เล่นได้นะอันนี้เอี่ยวขึ้นเดี๋ยวผมทำหน้าลายดูจะพลิก3แล้วก็พลิก4อย่างนี้นะครับพลิก3กับพลิก4ดูนะฮะ พลิก3กับพลิก4พลิก3เปิดนะครับ เห็นไหมครับเป็น3เลย เดี๋ยวดูนะฮะไอตัวนี้นี่ เป็นเอี่ยวอยู่นะข้างนี้เป็นเอี่ยวอยู่เดี๋ยวจะพลิกให้เป็น4เล่นได้ทั้งลูกใสลูกขุ่นเล่นได้หมดนะฮะเป็น4จะพลิกให้เป็นเอี่ยวพูดผิดพลิกให้เป็นเอี่ยว เห็นปะเป็นเอี่ยวแล้วหน้าลายได้สี่ส่งเอี่ยวได้นะครับ วิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแบบเห็นภาพ นะครับ ท่านใดที่สนใจเนี่ยทักข้อความเพจเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเอาลูกขาวแล้วกันนะลูกขาวเป็นลูกงานที่เราจะพลิก ลูกใสคือไม่ใช่ลูกงานที่เราจะพลิกนะครับ ลองดูนะ ลูกใสไม่ใช่ลูกนั้นเราจะพลิกนะท่านจะได้มองง่ายๆนะครับ จะได้จำง่ายๆ นี่นะครับเป็นฝานะครับ ข้างในเนี่ยดูนะข้างในเนี่ยเขาจะมีเดือยอย่างนี้นะครับ เวลาที่เราเปิดปิดเดือยเนี่ยเราอย่างเงี้ยเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยปิดแล้วเดือยไปเก็บแล้ว นะฮะอย่างนี้คือดันปุ๊บเปิดแล้ว ตัวนี้นี่ใช้ฝีมือในการเล่นนะครับ ขึ้นอยู่กับการซ้อมอย่างนี้เก็บ แค่นี้เองนะครับ อย่างนี้เปิดนะครับทำงานเหมือนรีโมทเลยนะครับ อย่างนี้เก็บนะครับ แค่นี้เอง ตัวนี้เป็นสาธิตให้ท่านเห็นง่ายๆ สาธิตให้ท่านเห็นง่าย ๆนะครับ อันนี้ผมทำฝาไว้วิธีการเนี่ย เห็นไหมฮะเขาจะไปเหยียบอยู่อย่างนี้ ไปเหยียบลูกอยู่อย่างนี้ เวลาที่เราจะเขย่าเนี่ย เราตั้งลูกจะเขย่าเนี่ยเขาจะไปเหยียบลูกไว้อย่างนี้ เวลาเราเขย่าปึ้งอีก2เม็ดก็จะไปไอ้เม็ดนี้ก็จะไม่ไป นะฮะเราจะหมุนจานก็ได้ หมุนจานก็คือเราก็เสือกนี่ดูนะ หมุนจานก็คือเราจะเสือกจานเนี่ยหมุนไปข้างนี้ อย่างนี้ก็ได้เนี่ยมาก็พลิกเป็นเอี่ยวละ นะฮะ ส่วนพลิกเป็นหกดูนะครับพลิกเป็นหก เราเหยียบไว้อย่างนี้พลิกเป็นหกเราก็เลื่อนจานให้ไปหน้าให้เขาอย่างนี้เห็นไหมเขาพลิกเป็นหกทันทีเลย จะหมุนฝาหมุนจานได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนฝาก็ได้หมุนจานก็ได้มีติดไว้นะครับ มีโอกาสถ้าเล่นได้เนี่ยได้ตังค์เลยหมุนฝาก็แค่นี้เอง แค่นี้เองเป็นหก หมุนจานไอ้หมุนฝาให้เป็นเอี่ยวก็แค่นี้เอง หน้าลายก็ได้สี่ส่งเอี่ยวก็ได้นะครับ ตัวนี้สนใจรีบทักรายละเอียดได้เลยครับ 2,500 บาทมีบริการเก็บปลายทางขอบคุณครับ